สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Non Fishing Thailand ครับผม วันนี้นะครับผมพา พี่ๆนานาครับมา ตกบ่อเหมาครับผม นี่ครับบรรยากาศด้านหลังเลยครับ ร้อยกว่าไร่ ที่นี่ครับเขาเรียกกันว่า บ่อดอนลวกนะครับผม คันละหนึ่งร้อยบาท ปลาออกเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามา ลองกันดูครับผมว่า เราจะ ได้หรือว่าจะไม่ได้นะครับวันนี้ผมก็ลงเบ็ดสองคัน อ่าลงสองคันครับคันละหนึ่งร้อยบาท ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศนะครับว่า เป็นยังไงฮะ นี่ครับผม บรรยากาศนะครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนึงนะครับเพราะว่า พระอาทิตย์อยู่ด้านหน้าเลย นี่ครับความกว้างนี่ ครับ เดี๋ยวลองดูครับผม ไปครับ อ่ะครับผมมาพูดถึงเรื่องเหยื่อนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับผมเหยื่อตกปลาสี่คูณร้อยนะครับนี่วันนี้ที่เราใช้กันนะครับ ก็จะมี ลำหอมๆนะครับผม อ่าลำหอมๆ แล้วก็ ตาลหอมครับผม แล้วก็ มะขวิดซิ่งนะครับ และเหยื่อตัวใหม่ของเรานะครับผมเพิ่งคลอดครับผม นี่ครับ ปังแยมพร้าวครับนี่ เดี๋ยววันนี้เราจะ ผสมสี่ตัวนี้นะครับผมแต่ว่า ก็เหยื่อตกปลาไม่มีตายตัวนะครับก็ เดี๋ยวเราลองดูก่อนครับว่าปลามันกินแบบไหนนะครับกินหอมหรือว่ากินเปรี้ยวหน่อยอะไรเงี้ยครับผมถ้าเรา อ่าถ้ามันกินเปรี้ยวหน่อยเราก็จะใส่ อ่ามะขวิดเพิ่มเข้าไปนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับผมไปลุยตกปลาครับ อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับผมวันนี้นะครับปลายสายนะครับ ก็จะเป็นตะกร้อขนาดสี่เซนนะครับผมนี่ แล้วก็ ตัวเบ็ดเนี่ยผมจะใช้เป็นอ่าเป็นจินุเบอร์ห้านะครับ ส่วนชิ่งเนี่ยเราจะยาวหน่อยนะครับผมเนี่ยประมาณนิ้วชี้นะครับ เลยนิ้วชี้มานิดนึงด้วยฮะนี่ เพราะว่า อ่า สาหร่ายน่าจะเยอะนะครับผมมองจากทรงแล้วครับเพราะว่ามันเป็น อ่าเป็นบ่อทรายนะครับ นี่ครับ ลองดูครับผม
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
โอ้
เป็นยังไง
โอ้โอ้โอ้
ชายป่าใช่ไหม
โอ้สาลายดีตรงนี้
ดึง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 
หลุดละหลุดละ กินหรือเกี่ยววะเนี่ย
ฮะ
โอเค เต็มปาก
กินใกล้ไหม
ใกล้เลย
ใกล้ใช่ไหม
ตรงนี้เลยครับเนี่ยสิบเมตรเนี่ย
ไอเราก็ตีกันไปนู่นน่ะ
กินระยะสิบเมตรนี่เลยครับ
เออเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
มาแล้วครับผม นี่ ตัวแรกมาแล้วปลายี่สกนะ ไซส์ประมาณสักโลฮะ เต็มปาก ยอดครับ มาแล้วครับผม เมื่อกี้อากาศมันร้อนนะครับผมก็เลยปิดโทรศัพท์ไป ตัวที่สองมาแล้ว นี่ครับไซส์เดิมเลยครับประมาณไซส์โลนึงฮะ นี่ครับ เต็มปากเต็มปากอย่าตกปลาสี่คูณร้อยครับ ฝากไปด้วย แม่งกินชายนี่จริงๆด้วยว่ะกินไกลๆกินตรงนี้เองเนี่ย
ใช่ ใกล้ๆ
ไกลเนี่ย
ทำไม มีแต่ตัวสีแดงๆครีบแดงๆ
โอ้ดูดูดู ดูพุงมันเนี่ย
กินอิ่ม
แม่งกินจนแบบ
แต่ตีขึ้นขอบ
นั่นแหละเดี๋ยวผมจะลองดูนี่
ได้หมดเลยนะ เอาเอาอีกแล้วน้ำนุ่ม
อ๋ออ๋ออ๋อ
มามามาเอาเอาเอาเปิดกล้องยัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
แต่ทำไมรอบไม่ออกอ่าจะดีแล้ว
หย่อนแล้ว โอ้โหบทจะกินแม่งกินจริงๆฮะ โอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่
น่าจะเป็นไซส์ ไซส์เล็กไซส์เล็ก เฮ้ย
ปลานิล
เอา
สวยๆด้วย
แม่ ไม่ธรรมดาแล้วตอนนี้ เอาเอาเอา
ตัวเล็กตัวเล็ก
มาอีกหนึ่งครับ นี่ครับปลานิลไซส์สวยเลยตัวนี้ก็มีครึ่งโลได้ฮะ สวยงามสวยงามฝากด้วยครับ สี่คูณร้อยสี่คูณร้อย ครับผมตอนนี้นะครับเป็นเวลาบ่ายโมงนะครับผม ก็ ไม่ง่ายครับ ที่นี่ เพราะว่า บ่อเราเนี่ย อมองจากสายตาเนี่ย มีร้อยสามสิบไร่ แน่นอนครับ ซึ่งโอ้โหความความกว้างระดับนี้นะครับ ปลาคิดดูว่ามันจะอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ มันแทบจะเหมือนอ่างเก็บน้ำดีๆอ่างหนึ่งเลยครับผม ก็ที่นี่ครับชื่อว่า ดอนลวกนะฮะ บ่อตกปลาดอนลวก เป็นบุฟเฟ่ครับคันละร้อยปลาออกได้หมดเลยครับ ส่วนใหญ่ๆที่เขาจะได้กันก็จะเป็นพวกปลานิลปลายี่สกเงี้ยนะครับผมก็จะ มีจำนวนเยอะหน่อยนะครับผม ก็โห ไม่ง่ายครับไม่ง่าย ใครสนใจมาลองดูได้ครับผมคันละหนึ่งร้อยบาท มาตกที่นี่นะ ไม่ต้องตีไกลนะครับผมเพราะว่า ถ้าเราหวดไกลเนี่ยมันจะลึกนะครับ ผมตีเนี่ยที่ผมได้ตัวนะอยู่ประมาณสิบเมตรนิดๆครับผมประมาณไม่เกินสิบห้าเมตรนะครับตีไปเนี่ย ระยะเนี่ยกินประมาณนี้ครับ เพราะว่า อมองจากสภาพแวดล้อมเนี่ย มันจะมีแบบเป็นพวกสาหร่ายนะครับเป็นป่าปือเป็นสาหร่ายอยู่ตามขอบขอบอ่างครับปลามันก็จะ อาศัยอยู่แถวๆแนวสาหร่ายครับผม สังเกตที่มันขึ้นมันขึ้นเนี่ยผมก็เลย เมื่อเช้านี้เราตีไกล ไม่กินเงียบ พอเราย่น ย่นระยะมาครับได้ได้เรื่องเลย ก็มาสัมผัสได้ครับผมเดี๋ยวผมจะ อ่าทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับผมใต้คลิปนะครับ เพิ่งจะบ่ายโมงครับเดี๋ยวเรามีเวลา มีเวลาอีก ประมาณ สามชั่วโมงฮะ ลุ้นดูว่าจะมีตัวเพิ่มไหม เมื่อเช้านี้ครับคือเราใช้เป็นตัวเบ็ด จินุเบอร์ห้านะครับ ผมคิดว่ามันใหญ่ไป ผมก็เลยลอง ลองเอาตัวเบ็ด เล็กไปมาคือจากจีจากจีนุห้าเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นจีนุเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามนะครับ เออปรากฏว่าดีกว่าแล้วผม มันพิ้วกว่าครับเพราะว่า บางทีว่าตัวเบ็ดอาจจะใหญ่ไปหน่อยครับสำหรับเบอร์ห้านะ ผมก็เลยลองดูครับมาครั้งแรกแล้วก็ต้องลองครับผมว่ามันเป็นยังไงฮะ โอ้ นี่ครับ มาอีกหนึ่งตัวครับน่ารักเลยตัวนี้ นี่ ยี่สกครับไปยี่สก สุดยอดครับ ฝน ตก ยังนึกถึงที่ไรก็ยังชุ่ม ช่ำอุ่นในหัวใจ แม้ว่าคืนนี้อากาศจะหนาวสักเท่าไร ก็ขอฝากลมฝนช่วยเป็นสื่อให้เธอรู้ว่าฉันคิดถึง และยังคิดถึง ในคืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันเหงาจนแทบขาดใจ ไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ รอคอยเธอกลับมาหา เฝ้ารอจนฝนซา สุดท้ายก็ว่างเปล่า ที่จริงแล้วนะครับ หมายที่บ่อดอนลวกเนี่ย ที่เป็นหมายเด็ดเลยนะ ที่ผมศึกษามาก็คือว่าเนี่ยครับตั้งแต่บ้านไปเนี่ย นี่ครับอยู่ฝั่งเดียวกับบ้านครับฝั่งนี้ นี่ครับฝั่งเนี้ยที่นานาเขาจะได้ ไซส์สวยๆได้หลายกันหลายตัวฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝั่งทางนู้นมากกว่าครับผม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร หรือเป็นเพราะว่าปลามันปล่อยฝั่งนู้นด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ เพราะที่นี่มันก็ออกแนวเป็นกึ่งธรรมชาตินะครับ เป็นบ่อทรายกึ่งธรรมชาติ ระดับร้อยกว่าไร่นี่พวกมันจับจองพื้นที่กันแล้วครับปลากินแล้วครับปลากินแล้ว
โอ้โห
ฝนตกครับผมแหมกำลังบรรยายเลยครับหมอตะกับ ตัวสวยตัวสวยของอร่อยครับ สุดยอดครับผมสี่คูณร้อยฝากไว้ด้วยครับ มาอีกแล้วครับผมกลางฝนครับปลานิล นะครับ ตัวสวยๆ เดี๋ยวตกปลาสี่คูณร้อยครับฝากไปด้วย ขอบคุณครับ ส่งไม่เอาก็ได้เอาปลานิล
หายแล้วครับ
นี่ อืม มาอีกหนึ่งตัวครับ ช่วงเย็นๆช่วงเย็นๆนี่กินดีครับนี่ครับ ปลายี่สกอีกแล้วไซส์ประมาณโลนะครับไซส์เท่าๆกันเลย สุดยอดครับ ครับผมตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาอ่าห้าโมงนิดๆแล้วครับผมก็เดี๋ยวจะ เก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับผมก็ ที่นี่ค่ะถ้าใครสนใจนะครับ ก็ชื่อว่า บ่อตกปลาดอนลวกนะครับผม บรรยากาศช่วงยามเย็นนะครับ คันละหนึ่งร้อยบาทครับ คันละหนึ่งร้อยบาท ปลาไม่จำกัดนะครับเอาออกเท่าไหร่ตกได้เท่าไหร่เอากลับบ้านหมดเลยครับ ก็ที่นี่ก็อย่างที่บอกครับเป็นบ่อทรายร้อยกว่าไร่นะ ก็ไม่ใช่ว่าจะกินกันง่ายๆนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆครับผมที่เข้ามารับชมแล้วก็ ติดตามให้กำลังใจกันมาตลอดครับผมฝากไว้ด้วยนะครับเหยื่อตกปลาสี่คูณร้อยครับผม ไม่ทำให้ผิดหวังครับผมวันนี้ ลากลับบ้านก่อนครับผมทริปหน้าเราจะไปตกปลากันที่ไหนนะครับ กดติดตามไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ นี่ครับผมผลงาน อ่า ของผมวันนี้นะ นี่ครับก็มีปลานิลครับมีปลาหมอตะกับ มีปลายี่สกนะครับ ก็พอได้กินครับวันนี้ครับมาครั้งแรก